ความสุขตอนสี่ทุ่มนะคะของออฟฟิศ Bearhug และซันสุก็คือ มีของหวานค่ะ ใครอยู่ต้องมากิน งานไม่ต้องคุยแล้วกินก่อน เดี๋ยวไปตามบัญชีก่อนตามบัญชีเอ้ยอยู่นี่เอาอยู่คนเดียวแล้วเหรอ
นี่ อยู่คนเดียวแล้วสิ
เป็นบัญชีนะคะ อยู่มากี่ปีแล้วคะ
ตามแล้วครับตามหน่อย
ไปไหนไม่ได้แล้วมามากินเลย เมนูวาเลนไทน์ของ Yole นะคะ เฮ้ย ใครกินหมดโชคดีวาเลนไทน์นี่เมนูวาเลนไทน์นะคะของ Yole
รีบปะ
เอามาสาลี่ขอช้อนหน่อย
ที่ใส่หน้าพี่ไม่ใส่เลยกินเดียวเลยอ่ะ
อืม ไอติมโยเกิร์ตหอมมากอ่ะ
อืม
ช้อนไม่มี
ไม่อร่อยผมไม่เคยกินเลยเนี่ย
อืมเป็นไง
อร่อย
ยังไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยกินเลย
หอมปะ
สตรอเบอรี่แล้วกัน
หอม
หวานน้อย
ใช่
อืม
เฮ้ย
โยเกิร์ตแบบผู้ดีอะ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
โยเกิร์ตแบบนวลนวลมุนมุนเปรี้ยวนิดนิดหวานหน่อยหน่อยไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวปี๋อะกินง่าย
อันนี้อันนี้ครับอันนี้ที่อยู่ที่ไหมครับ
อืม หอมไหมแบมเค็มนัวอร่อย
อันนี้คืออะไรไอติมโยเกิร์ตเหรอครับ
โอ้ผม
ไอติมโยเกิร์ตค่ะ
ลิ้นผมกิน
อืม
ต้องใส่ช็อกโกแลตแล้วก็รอให้มันแข็งตัวใช่ไหม
อุ้ยขนาดส่งแก๊ปมาก็ระยะทางประมาณนึงนะ
เคลียร์มัทฉะหรือเปล่าเนี่ยอันนี้แค่
ยังแบบยังอยู่ได้เลยอะเวลาเห็นผู้ชายกินของหวานมันมันรู้สึกแบบน่ารักนะผู้ชายแบบแมนแมนแต่ละคนกินของหวานมันรู้สึกมีความ cute ขึ้นอะเวลาเราไปหน้าร้านแล้วแบบหน้าร้าน Bearhouse แล้วเจอผู้ชายกินแล้วแบบมันดูแบบตะมุตะมิอะ
ฉันฉันฉันเนี่ยฉันกินบ่อย
อ๋อ
กินของหวานบ่อย
ไม่เท่าไหร่หรอกเลยอะแกรู้ป่ะคลิปนี้ถ้าอยากได้ฟิลเตอร์ต้องทำไง นี่ทุกคนสังเกตนะคะ ถ้าเกิดคลิปเราอะมีหน้าน้องคนนี้คลิปเราจะขาวพิเศษ
ย้อนกลับมาคำถาม
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
เขาถามหาร้านแล้วครับ
โอ้ยร้านเหรอ มีเอ้ย
นอกจากเซ็นทรัลเวิลด์ปะมีเซ็นทรัลเวิลด์ปะ
วันแบงคอกเซ็นทรัลเวิลด์พารากอนทุกคนนะคะ ไปตามได้นะคะ ใครชอบกินโยเกิร์ตนะคะ น่าจะชอบแบรนด์ Yole แน่นอนนะคะ สาวกโยเกิร์ตห้ามพลาดนะคะ Yole นะคะ เย้